สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องหองก็มาตักตองนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบอ่ามันเริ่มไล่ที่แล้วนะคะ น้องหองก็เลยแบบมาเก็บตองใส่กระมังเขาเรียกว่ากระมังหรือเปล่าเนาะ น้องหองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็จะไปทำอะไรนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้ก็จะพามาเก็บตองก่อนนะคะ เก็บไล่มา ประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราอาจะไปทำอะไรมาดูกันเนาะ ตอนนี้ก็ เก็บตองก่อนนะคะ มันเริ่มแบบว่ามันยังไงนะ มันยุบแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะแห้งนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ว่าเราจะไปทำอะไรนะคะ วันนี้ ก็ช่วงนี้อย่างที่รู้นะคะ มีอะไรทำก็คือแบบถ่ายถ่ายไปก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนนะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยเนาะ
อืมอืม
นี่นะคะที่แบบ
หนาวจริง
ตองที่น้องไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะ ที่แบบ ตากแล้วเนาะ แต่ว่ามันจะเหลืองหน่อยนะคะ เราเก็บมาหลายวันเนาะ เราไม่ได้ทำมันก็เลยแบบเหลืองนิดนึงนะคะอันนี้อันนี้คือแบบยางยืดนะคะ ยางแบบที่เขามัดมัดเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ๆยังหยิบมัดอ่ะ
มาเป็นถุงเลย ดู
อืม
<laughs> เยอะมาก นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้าวนะคะ ข้าวเหนียวแบบเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเห็นชัดไหม ก็เลยแบบมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ เราใส่แบบเครื่องเอ่อที่เราส่วนผสมเราเขาเรียกว่าอะไร เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วก็คนให้เข้ากันเนาะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ถ้าเราใส่แล้วเราก็ทำแบบเอ่อต้องแบบ เคาะให้มันแบบแน่นๆนะคะ มันจะได้แบบแน่นเนาะ
เฮ็ดตอกมันเนียนๆนั่นน่ะ
อืม
ผมเนียนมันนั่นน่ะ
นี่นะคะ ตอนทำเขาก็จะทำแบบนี้เนาะ
อืม
เสร็จแล้ว
อืมสวยน่ะ
นี่ดูใกล้ๆ
งามสวยนั่นน่ะ
นี่นะคะ คือแบบเราเอายางรัดเอานะคะ ปกติเราจะใช้แบบตอกมามัดเนาะมัน
อืมอยากตอกนี่นี่
มันเสียเวลาเนาะ ก็เลยแบบเอายางมารัดแบบนี้ดีกว่า
นิ้วก็ยังหยิบยังหยิบแทบที่เตี้ย
แน่นดีนะคะ
ให้ช่างก็ใจยังหยิบนี่เสียง
อืม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
ผมย่างยังหยิบได้ที่เตี้ย
เดี๋ยวเราเอาแช่น้ำไปก่อน
ตีน่ะไปกันก็ไปตอนน่ะ
เสร็จแล้วแม่แม่เสร็จไปหลายอันแล้วนะคะ น้องยังไม่ได้สักอันเลย เดี๋ยวเรามา อ่าทำก่อนนะคะ มาทำดู มียางขีดแบบนี้
อืม
มองนี่ได้นะ
น้อยก็ได้นะ
มองนี่ได้นะ
อืม
นี่ เราก็จะเอาตองแค่ประมาณนี้นะคะแล้วก็พันตรงนี้นะคะ นี่หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงลุ้นลุ้น ลุ้นกัน นี่คือแบบให้มันแหลมๆหน่อยเพราะว่าอย่าให้มันมีรูตรงนี้นะคะตรงที่แบบตรงเนี้ยเดี๋ยวข้าวมันจะแบบ นั่นแหละ
อืมนี่นะ
จะออกนะคะ อ๋อนี่
หน่อยน้ำก็โจ้หน่อย
ทำแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ช้าหน่อยไม่เป็นไรเอาให้สวยก่อนนะคะ <laughs> นี่นะคะ
ก็ได้อีก
อยากได้ถั่วดินแบบเยอะ
ตันตันละครมันนะ กันยำเขา
ๆเดี๋ยวเลือกที่มันมีสีไหมยางยืดอ่ะ มันมีสีนี่มอสหรือไม่เนาะ
อืม
เพราะยางยืดมันไม่มีสีว่าจะแบบ
สีเหลืองเสียงวัดอ่ะ
<laughs> จะจองเอาไว้ใส่ถั่วดินเยอะๆแล้วจะเอาไปแบบยางยืดสีเขียวเนาะแต่ว่ามันไม่มีเลยอ่ะสีแดงกับสีเขียว
สองหญิงหาวันนี้ของนี่สองหญิงหาปากอันนี้
สีเหลือง
ยังเห็น เสือไปเป็นทูบเออ
ค่ะ
โลโลมัดสังมันง่าย
สีเหลืองมีแต่สีเหลืองนะคะมันไม่มีเป็นสีสีเนาะถ้าแบบมีเป็นสีสีเนี่ยจะจองไว้เลยใส่ถั่วดินเยอะๆอะไรเงี้ย <laughs> นี่
อืม
<laughs> เหมือนอยู่อะ
เหมือนอยู่
<laughs>
นี่เหรอ
เอาอันใหม่นะคะก็ต้องทำแบบนี้เนาะเดี๋ยวถ้าแบบอ่าเราเอาอันในนั้นอ่ะมันจะเป็นอะไรต่างๆนะคะมีน้ำฝนน้ำอะไรรวมกันด้วยเนาะ ก็เราตักแบบนี้เลยนะคะอันนั้นเราก็เอาไปล้างอะไรได้นะคะ เสร็จแล้ว โอ้เยอะไปละ นี่ เราก็ใส่น้ำไปประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะเอาข้าวต้มมาใส่อีกเนาะน่าจะไล่เอาออกอีกนิดนึงนะคะตอนนี้เราก็คือเอาไปต้มก่อนไม่รู้ ค่ะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะคะก็คือแบบในห้องครัวแคบนิดนึงนะคะถ้าจะเอามาทางนี้ก็คือเจออ่าเจออะไรที่มันออกมาตรงนี้นิดนึงนะคะก็เจอ ไม้นะคะถ้า เราหมุนไปทางนู้นคนก็ไม่เห็นอีกนะคะก็มันไม่รู้ว่าจะวางกล้องไว้ตรงไหนนะคะ วางกล้องมัน ไม่ตรงมุมอะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะเพราะว่ามันแคบมากนะคะไม่มีที่ วางเลย ก็เดี๋ยวเรามาก่อไฟก่อนนะคะ อันนี้ไม้แตกนะคะไม้แตก อุ้ย ได้ไหมดีกว่าเมื่อกี้นิดนึงเนาะ ค่ะก็เราใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างที่เรารอแม่นะคะก็เหลืออีกไม่กี่ลูกนะคะตอนที่น้องหวังช่วยแม่แล้วก็ออกมานะคะอุ้ยควันมาก ก็ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาก่อไฟแล้วก็จะมาอ่า ต้มน้ำรอนะคะเพราะว่าถ้าเราเสร็จแล้วก็เอามาปล่อยเลยมันก็จะไล่แบบสุกไวนิดนึงนะคะต้มน้ำรอก่อนเนาะ นี่คือแบบเพิ่งจะจุดไฟไปนะคะยังควันอยู่เลย เอ่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรหาอะไรก็ไม่เจอเลยนะคะตอนนี้ อุ้ย มาแล้วอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทางเชียงตุงเขาก็จะเรียกว่ากิมนะคะกิม ที่เขาไว้แบบ คีบอะไรที่มันร้อนๆอะไรอย่างนี้อย่างหม้อเนาะแล้วก็ ถ่านอะไรต่างๆนะคะ ยังควันนิดๆอยู่เลยนะคะแต่ว่าไฟข้างล่างเนี่ยมันแบบ อ่า ยังมีไฟอยู่นะคะแต่ทำไมมันมีควันเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้เนาะไม้อันที่เราจุดไฟติดไว้แบบนี้เนาะ น่าจะได้แล้วนะคะควันไม่ค่อยมีแล้วนะคะ เริ่มหายแล้ว ก็เอาต้มน้ำไปเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็จะเอาข้าวต้มมาใส่นะคะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ อีกลูกเดียวนะคะแม่ทำกำลังเสร็จพอดีเลยนะคะเราก็ก่อไฟเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปต้มเลยนะคะ ว้าว ถ้าแบบมันเป็นสีเขียวแบบนี้หมดเนาะ ก็น่าจะนั่นหน่อยนะคะอันนี้คืออันที่น้องทำเมื่อตะกี้นะคะ แบบต้องมัดให้แน่นเพราะว่ายางมันมันเล็กอ๋อไม่ใช่ ข้าวต้มมันเล็กนะคะแค่นี้เอง ตองมันสั้นนะคะ อันนี้แบบใหญ่หน่อยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นฝีมือแม่ แน่นมาก <laughs> สวยด้วยนะคะของน้องเนี่ยสู้แม่ไม่ได้เลยสักนิดนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเอาไปต้มกันนะคะ นี่คือแบบน้ำข้าวมันออกเนาะก็เลยแบบจะแบบสีแบบนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวกัน
ตั้งโอยก็
อีกลูกเดียวนะคะ เกลี้ยงแล้ว
ทั้งลมก็แล้ว
ลูกดำดำ
ตัว ตัวมันโป้งาม
<laughs> ตองไม่ค่อยสวยแล้วนะคะต้องเลือกเอาที่ใบสวยๆ
ตัวก็เดิมจึงว่าเราเนี่ย
เสียลายตองก็เลยมาทำนะคะอันนี้
ใจนี่สิได้ตัวตัวหรือเขาแยบนั่น
นี่
ตัวมันดีก็เอง
ดูแม่ห่อแบบอ่าอันสุดท้ายนะคะ หมดแล้วไม่มีแล้ว
ยังเลยแก
<laughs> มีแต่น้ำ
การนำที่ถั่วดิน
<laughs> เกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้ว อ๋อ สุดท้ายสุดท้ายเต็มหัว
อู้เดือกันเนอะ
โอ้เกินด้วยนะคะคิดว่าไม่เต็มแต่แม่บอกว่าเกิน
เออ เดือกันเนอะถั่วดินมันนะเหรอ
<laughs> ถั่วดินยังมีอยู่นะคะ
อืม
เอาแค่แบบ
อืม
เหยื่อมันใส่ก็พอเนาะ
ด่อนก็เหลือจังบัดก็เนอะ
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> งวยด้วยก็ดู จังบัดก็เนอะ
สุดท้ายนะคะสุดท้ายแฟนสวยแฟนดอใครจะกิน
อาโรสุดท้ายกินถั่วดินได้เหรอ
โอ้จองไว้จองไว้มัดไว้
เออ เออถั่วดินได้หลาย
ต้องเอายางยืดมัดไว้สองดวสองอันจะได้จำได้ว่ามีเยอะ
เออ ยังหยิบแทบไปสองอันน่ะ ผมแทบสองอันแล้วมันจืดหรอ
<laughs> ไม่งั้นไม่ไม่เออเราไม่จำเนาะเพราะว่ามันเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใครไวคนนั้นได้ <laughs> เฮ้ยสีแดงก็มีนี่เอาสีแดงมัดกว่าได้เออ
มีในสีแดงอ่ะ
สีแดงมีนี่ไงแม่
เนี่ย
น
มีมึงมันี่อ่ะ
โอ้มีอันสองอันนะคะ
เออเดียงบัตรโลทั้งละเหอะถือไว้หรอ
อืม จำไว้จำไว้
อืม อืมแดงอ่ะ
ไว้เอาออกมากินนะคะ
เอออันนี้มัดสองอันอ่ะถือนี่ไปหรอ <laughs> เรื่องมันได้
ถั่วดินเยอะนะคะนี่ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเนาะ โอเคค่ะไป
ไปตอมหน่อยครับนี่
ต้มเลยนะคะ
ตอมตอมได้อย่างเดียวเนาะ
โอ้โหออกไปข้างนอกแป๊บเร็ว ไฟสลับอีกแล้วนะคะ ดูเรียงควันอยู่เลยอะ โอ้ควันควันควัน คืออันนี้นะคะคือแบบเราไม่ใส่ในนะคะก็จะทำแบบอันเล็กๆแบบนี้อันนึงนะคะเพื่อที่แบบอ่า คล้ายๆแบบว่า อันปลอมอยู่เนาะ คือถ้าเราทำแบบนี้มันจะทำแบบว่าสุกดีอะไรอย่างนี้นะคะใส่ต้มไปด้วยนะคะ คนถ่ายให้ก็ไม่มีนะคะ นี่น้ำมันไม่เดือดเราก็ใส่ได้เลยนะคะ โอ้ ว้าว <laughs> ถ้าน้ำเดือดเนี่ยลนเด็กลนมือเลยนะคะ นี่นะคะ ว้าว น้ำมันน่าจะใส่ไปอีกนิดนึงใส่น้ำอินกันไหมเนี่ย
อืมใส่น้ำแทงก็ได้
ทางอินน้อยเนาะเอาให้เต็มๆเลยนะคะกลัวมันไม่สุกนะคะ
เอาแต่มึงใส่แล้ว
นี่เรามาดูนะคะว่ามันสุกหรือยังนะคะ โอ้โหยังไม่สุกเลยนะคะ ยัง น้ำยังเยอะอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกนะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ใส่หม้อข้าว มันติดตรงนี้ เดี๋ยวให้มันไม่ไหม้ก่อน เดี๋ยวค่อยเอาเข้าก็ได้นะ โอ้ย มันใหญ่ไป มันต้องไปผ่า เดี๋ยวคงไหม้เนาะ เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะ โอ้โห สุกแล้วนะคะ นี่คือแบบสุกตั้งแต่เมื่อวานนะคะ น้องหองไม่ได้ถ่ายเนาะ นี่ก็กินไปเหลือแค่นี้นะคะ นี่หน้าตา ก็จะออกมาประมาณนี้
นู่นเขาเข้ามาตรงนี้นะ
แม่ปิดเสียงแม่กัน ค่ะ คิดว่าแม่เปิดเพลงอยู่นะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ คือว่าแบตน้องหองจะหมดแล้วนะคะ ก็เลยแบบมามาถ่ายในบ้านนะคะ ถ่ายไปด้วยแล้วก็ ชาร์จไปด้วยนะคะ อันนี้คืออันที่ น้องบัวหองจองเอาไว้เมื่อวานนะคะ คือแบบ สายยางรัดไว้สองเส้นเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ คือถ่ายไม่จบนะคะ เมื่อวานเนี่ย ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยแบบ ไม่ทันปิดคลิปนะคะ กินไปเกือบหมดแล้วนะคะเหลือแค่ไม่กี่อัน นี่ หน้าตาโอ้ไหนว่าถั่วดินน้ำแม่
อืมเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> ถั่วดินน้ำไหนแบบนี้
มีตะกอนตั้งนี่ดู
ถั่วดินไม่เยอะนะคะ
มีอยู่ที่ขายเลย
อ๋อ มีฝั่งนี้มีฝั่งนี้ <laughs> นี่ คิดว่าทางนี้ทางนี้คือแบบมันไม่เห็นเนาะ เมื่อกี้มาอยู่ทางนี้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราชิมดูว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ
ตั้งไหนตั้งโอ้ย
อืมถั่วดินเยอะมาก อร่อยดีนะคะ ก็ทางเชียงตุงเขาก็จะใส่อ่า ผสมของมันก็จะประมาณนี้นะคะ กินไปพูดไปเดี๋ยวติดคอ เนาะหน้าตามันก็ จะประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็จะขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนเนาะ น้องบอกจะไปกินอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ